มาตลาด
มาตลาดบ้านเกียงพี่น้อง
นั่น <laughs> มามัน
เออนี่ไก่เมืองฮอตเสียฮอตเสีย ฝากมาซื้อมิสเตอร์ฮอตเสียเพิ่นจักใดไปคั่วแฮมประบ่อนจวบแล้วนี่ไก่เมืองตัวบักใหญ่ๆ นี่โลแต่ได้ปะ
มัน
มีบ่
เอาตัวน้อยนะ เงินน้อย จับตัวใหญ่เป็นท่าแต่เอาตัวน้อย <coughs> จังปะลูก
อันนี้ อันนี้เหรอ ตั้งหมดนี่ แม่ เอ้ย 200 บาท
นั่นดู
230เอาได้
200อันนั้นก็ พอกินก็
200ได้ก่อน เขาเสียเพิ่นฝากก็เลยเอาตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่
อันนี้ตัวน้อยเบา
ตัวน้อยเบา
ยันบ่พอกิน จะไก่พันสามสาย
ไก่เมืองแต่เออดีกินได้ โอ้แต่เลย
ไก่เลี้ยงแท้ๆว่ะ
เอาถ่านเนาะ ลองเลย
210 บาท 10 บาทไหมคะกับบนรถที่นี่ บ่มีเลย
บ่มีแล้วงู <laughs> หมดฤดูกาล
ไก่ฮอตเสียละอันดับแรกนะ
มะเผ็ดมะเผ็ดใหญ่
พอดีมื้อนี้ประวัติจะไปเฮ็ดแกงมะเผ็ดนำแกงพริกเพิ่นฮ้อง
10 บาทเจ้า
อันใดใหญ่ดี
อันหลวงๆนะเอาหลวงๆคัดบ่ได้ยะ เอออันนั้นน่ะอันนั้นน่ะ
กล่อง10 บาทพอดีไปเฮ็ดแกงมะเผ็ด
เด้
บ้านกระปุกก๋วยเตี๋ยวนะมันเล็ก10 ไร่
รถคันละ60 พัน
วันนี้งูตีอันนั้นบ่มีแล้วเนาะงูตีตัวเดียวเขาไปแล้ว
เออ นั่นน่ะหนู หนู กินงู
เมี่ยงกาบจะได้หน่อยเมี่ยง
น้อยๆ <laughs> มกอย่างนะมกนอ หั่นกบปลาไหน ถ่ายรูปตวย
ป้าวอนมาซื้อทั้งเอี้ยนทั้งงู บ่มีจักอย่าง พอดีเขาเจ้า
ถ่ายให้พี่น้อง พอ
เขาเจ้าซื้อไปหมดแล้ว
หมด นี่แล้วหน่อหยังนี่ หน่อไร่
หน่อ
หน่อสาง
นี่ไงก็เอาอย่างนี้ <laughs> ได้แต่ไก่
ได้แต่ไก่
เสียได้ไก่กับมะเผ็ด
เอี้ยนก็บ่มี
เอี้ยนก็บ่มี มาทุกครั้งหลายบ่หลาย
ป้าวอนมา
บ่มีเอี้ยน บ่มีงู ป้าวอนก็เลยจะมาซื้อเขียดซะ ถุงนี้ 20 บาท ถุงนี้ใหญ่หน่อยหนึ่ง 25 แต่แม่ค้าเพิ่นใจดี เพิ่นลดหื้อสองถุง ถุงนี้ลดหื้อ 5 บาท เหลือ 40 บาท
เหลือ 40 บาท
แต่ป้าวอนยังบ่ฮู้ว่าเอาไปเฮ็ดหยังกินเทื่อ
ทอด
ไปฮอดบ้านก่อน ทอด ทอด อร่อย แม่ค้าเพิ่นลดหื้อ 5 บาท
มาซื้อเอี้ยน บ่มีเอี้ยน
เอี้ยนก็บ่มี
เมื่อวานนี้มีหลาย
เอี้ยนนะ เมื่อวานนี้มีเอี้ยน ป้าวอนมามื้อนี้บ่จับยามแล้ว
ครับ อ๋อ ป้าวอนจะไปไสเด้อเนี่ย ย่างลัดป่าดงกงกด เปื้อขี้ดม
ป้าวอนสิไปอัน เอาเขียดไปหื้อบักผัดเผ็ดเพื่อนเดียวกัน เสี่ยวเดียวกัน แล้วก็เอามะเผ็ดกับอันซี้นควายนี่ไปอันหื้อลุงรัฐเพิ่นแกงพริก เพิ่นแกงมะเผ็ด
แกงมะเผ็ดว่าซั่นซะ
ก็บ่ฮู้แล้วเพิ่นสิเฮ็ดหื้อกินใส่ห่อแอบเข้ามานำนี่
ปานนี้ป้าวอนใส่เสื้อสีอ่อนงามเด้ปานนี้
ฝนก็ตก
กลางจ้อง
ขี้เปอะมื้อนี้บ่
มันบ่หนทางนู่นเนี่ย บ้านนอกคอกนาเฮา ได้เขียดเป็นกิโล
มาส่งเข้ากัน
ป้าวอนเป็นคนย่าง ลุงคลเป็นคนถ่าย
ลุงคลเป็นคนล้ม
นี่คือคนจะพลัดล้มเบิ่ง คนขี้ทางเป็นขี้เปอะหมด บ้าน นี่เพิ่นกำลังขยายหมู่บ้านมาเนี่ย ก็เลยหนทางยังก็บ่สะดวกสบายเท่าใด เป็นการย่างมา พุ้น โอ้ย หาตายเราก็มานี่
กินข้าวแหละ กินข้าวแล้ว
กินแล้ว
มันเมียมึงมา บ่ฮู้เรา มันไปปลูกหมาบ่นึงมันมา
กินข้าวแล้ว
กินเนี่ยกูซื้อเขียดมาเหมาะบ่เหมาะ เฮ็ดท่าเมียมึงกัน
แปลงคลิปกะ เออ แปลงคลิปนะ
<coughs>
ลงไปหลุมอยู่
เหมาะเหมาะ มึงไปหยังหลุม
เอายาให้ลูกกูก่อน
เออ
เออ หิไป หิไป หิมา
ไปหิมา
มึงเฮ็ดหยังกิน
บ่ฮู้เตื้อ
กึ๊ดพอก่อน
ขึ้นแม่ ขึ้นแม่ ซื้อหยังมาใส่มันแม่
ของรัฐนี่ไง คือเนี่ยเป็น นี่กูเนี่ยวุ่น
เฮ็ดหยัง มึงเฮ็ดหยัง
บ่ฮู้ละกู
โอ้ ตายแล้วกูบ่ฮู้
รัฐก็อยู่นี่เหรอ
บ่ได้ใส่เหล้า บ่ฮู้เรื่องแต่เนาะ
ถ้ามึงก็เฮ็ดอย่างหนึ่ง ลุงรัฐคุณ ດຽວເມຍມຶງມາ.
ເນາະ ບ້ານປ່າບ້ານດອຍເຮົາ.
8 ນາທີເຂົ້າໜ້າບ້ານພຸ້ນບໍ່ຫວາ? ເຂົ້າ
ເຂົ້າຫຼັງບ້ານເລີຍ.
ເຂົ້າຫຼັງບ້ານເລີຍ.
ຕອກຕໍ່ ປາດໂທ້ ມື້ນີ້ຈະມາຄົວລຸງລັດ ຈະມາເຮັດ
ຂາຍອັນກ໋ວຍຕຽວປາກຊອຍ.
ເອົາພິກມາ.
ໝາກເຜັດ ຈະມາເຮັດແກງໝາກເຜັດ.
ເອີ ຊອຍຊີ້ນໃສ່ກ່ອນກະ.
ເອີ ນັ້ນ.
ຊອຍຊີ້ນໃສ່.
ເອີ ເອົາໜໍ່
ໃສ່ຊາມເຫຍໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເອົາໜໍ່ຂວ້າງເຫຍ.
ລ້າງຕຶມກໍໄດ້. ປີ້ງວັນນີ້ໃສ່ທຸກຢ່າງແລ້ວລືມໃສ່ຕູ້ເຢັນ.
ຢ່າງມັນຫອມເນາະ.
ໂອ້ ນະ ຫອມ
ຫອມອວນ.
ອັນນີ້ເອົາໄປພຸ້ນ.
ເອີ ເຮົາສັບກັບມັນມຶນກີບ. ນີ້ມາບຸກຄົວ.
ເພິ່ນຊິແກງນີ້ກໍແກງໝາກເຜັດ.
ແກງໝາກເຜັດໃຫຍ່.
ໝາກເຜັດໃຫຍ່ ລາວວ່າແຊບໆ ໜຶ່ງບໍ່ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອ.
ແກງພິກຫຍວກຫັ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ແມ່ນພິກຫຍວກ.
ລ້າງແລ້ວເນາະ ກິນນີ້.
ເອີ ປີ້ງແລ້ວ.
ປີ້ງແລ້ວ.
ນີ້ ກຸກມືໜຶ່ງເລີຍ.
ມືອັນນີ້ເນາະ ມືໄຂ່ເຂົ້າຊອຍ.
ມື້ໜ້າຈະພາໄປກິນກ໋ວຍຕຽວຮ້ານລາວກັບເຂົ້າຊອຍ.
ກ໋ວຍຕຽວກໍລົງ.
ອັນແລ້ວໃຜເອົາລົງຫົວນາລີນີ້ກະ.
ເອົາລົງສວນຂອງເຮົາ.
ເຄື່ອງປຸງກໍມີເນື້ອຄວາຍ ເນື້ອເນາະ.
ມີໝາກເຜັດ
ງົວກໍໄດ້ ເຜັດ
ຊີ້ນຄວາຍ ຊີ້ນເປັນເນື້ອ. ໝາກເຜັດ ປ້າວອນຊື້ກາດບ້ານກຽງມາເມື່ອກີ້. ອີໄປຊື້ອຽນນະບໍ່ມີ ໃຄ່ລັດ ງູກໍບໍ່ມີ ມື້ນີ້ນະ.
ກໍສ່ຽງ ໂອ້ຍ ໄກ
ເຂົາຂາຍດີ. ເຂົາວ່າ ແຕ່ວ່າມີກາຊັ້ນ ລະງູຫັ້ນເຈົ້າໜຶ່ງ ມີຫວາ ເຂົາໄປແຕ່ກີ້ນີ້ວ່າຕຶ ອຽນນະ ແຕ່ວ່າມີກາສອງເຈົ້າກ່ອນ ມື້ນີ້ບໍ່ມາ ຕັ້ງໜ້າຕັ້ງຕາໄປຮອດພຸ້ນນະ ແນວເຜັດຖົງໜຶ່ງ.
ກັບຂຽດສອງຖົງຫັ້ນນະ.
ກັບຂຽດສອງຖົງ
ຫັ້ນນະ.
ໄດ້ໄກ່ມືອັນນັກກອບງານນະ. ເຈັບແອວ ກິນເຂົ້າແລ້ວອີກກິນ ມັນມີຕົວຂົມໆ. ແກງໃສ່ຊີ້ນໝູກໍໄດ້ນະ ຫຼືວ່າແກງໃສ່ຊີ້ນຄວາຍ?
ແຕ່ເນີ້ຍຈະຊີ້ນຄວາຍແຫ້ງຢ່າງດຽວ.
ເນາະ ແຫ້ງໆນີ້.
ເອີ
ນີ້ລືມຫູນີ້ ລືມຢ່າງແຫ້ງໆ ກິນແຫ້ງກໍມີແອ ສີ່ຫ້າມັດບໍ່ໄດ້ຊື້.
ບໍ່ ຊີ້ນແຫ້ງເຂົ້າແທ້ບໍ່ແຊບແຫຼະ ຄືລັດເນາະ.
ມີປອດມີຫຍັງເນາະ.
ເອົາມາ ຍ່າມັນແຫ້ງແລ້ວ ເຮົາມາຊອຍແລ້ວແກງພິກ. ນ້ຳມັນເດືອດເນາະ.
ອັນນີ້ຫວານນີ້ກໍສີແຫ້ງ ໂອ້ ລະອຸກຢູ່ໃນທຸກຢ່າງ ມັນເຄີຍປຽກ.
ນີ້ ຕ້ອງຜ່າ.
ໃສ່ຍາວໆຊັ້ນເລີຍ.
ເອີ ອັນເນາະ ສົດນີ້ ປະກາດເນາະ.
ໂອ້ໂຫ
ບຶດເຮົາເອົາອອກມາຕຳກຳກໍ
ອໍ
ຕຳມັນຈະແຫຼວໝົດ ເຮັດແກງແຄ່ແກງບອນນີ້ນະ.
ອໍ
ຄຸນລູກຫັ້ນນະ.
ອໍ ເອົາລາບໝາກເຜັດວ່າຊັ້ນຊະ.
ແກງໝາກເຜັດ.
ແກງໝາກເຜັດ.
ແກງເຜັດ ແກງພິກ.
ແກງພິກ
ແກງໝາກພິກ.
ຮ້ອງແກງພິກ.
ມັນຮ້ອງແກງພິກ. ແຕ່ໃສ່ແຕ່ໃບພິກ ແຕ່ພິກກັບໃບພິກ ອັນນັ້ນທຳເຂົາໃສ່ນະ.
ເອີ ໃບພິກ ໃບຂຽວໆນະ.
ເອີ
ຍອດມັນ.
แต่พริกนี่มันจะเผ็ดนะ พริกขาวนี่นะ
เขาว่าพริกขาวบ่เผ็ด พริกเขียวเผ็ด เฮ้ย มีดคมบ่คม เสี้ยวปลายมือ เอาออกไกลนิดนึง
อันนั้นเอาซื้อของอย่างอันแดงมาอัน
อย่าได้มาขายบนไหมกะ
มันเอามาฝากร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นกะ
อ๋อ
เอามาเยียะหมกพริก หมกบักเผ็ดนี่กะ
เผ็ดอะ
เผ็ด อีจันนะตำพริกแด่ใส่แหมกินบ่จำได้
<laughs> พริกเจ๊แดง พริกหยังก่อ พริกอันนี้ก่อ พริก
เออ พริก
ขาวๆ นะ
เออ พริกขาว
แก่น
ย่านบ่เผ็ด ต้องเผ็ดซะหน่อยมันตึม
มันงามเนาะ เนาะ เอามาก็แก่นใหญ่ว่าจะบ่เผ็ดแน่เนาะ
เอาพริกแด่เข้ามาผสมให้มัน
เออ กินก็บ่ได้
กินเก็บบ่ได้ ขนาดของเฮาใส่ บ่ใส่แม่พริกมันยากนี่ ขนาดน้องกิ๊กว่าเผ็ดแต่เผ็ดว่า
เจ้าน่ะเฮ็ดปลาร้าน่ะ
เนี่ยละ
หมกใส่หมูใส่หยังนี่ ใส่ข้าวเบือเหีย
ใส่ข้าวเบือเนาะ นะ หมกลาวเนาะ
เนี่ยเป็นตากินแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่ได้
แล้วมื้อนี้จี่ข่าซะถึงสิเห็นเพิ่นว่า
บ่ใส่หอมข่าหอมแดงหยัง
ใส่กะ
ปลาแดกแล้ว
บ่ใส่ แต่บ่ใส่
เออ
ใส่กะปิ
เออ หั่น
สูตรคนเมือง
แล้วก็ใส่ เดี๋ยวเราไปเอาไปผักลวกไปผักกันกอมๆ กับนั่นกัน ใบขิงกัน
นั่น
มีอะเหรอ
มีบ้านยาสุกมีอยู่
สุกลุงบุญ
เออ
<laughs>
ของบ้านอีจันนี่ก็มี
เออ ขอเขานี่หว่า
แต่นั่นมันมี นั่นกับผักอีตูกะ
อ๋อ
ใส่ผักอีตูเห็นนะ ถ้ามันใส่ผักอีตูมันบ่หอม
อ๋อ เมนูเด็ดๆ มาเคยกิน ไปไล่บอลไล่ทีก็เพื่อให้ได้คลิปเมนูบ่ซ้ำกันให้แฟนๆ เบิ่งติดตาม เดี๋ยวจะมีเขียดภูเขาไฟเต็มบ้านหนึ่ง รอสักครู่ คลิปสอง เขียดรสภูเขาไฟ
11 12 แก่นพอแล้วเนาะ เจ้าเผ็ดล้ำกะ กลัวพริกเผ็ด
เผ็ดแหละ ปอกินว่าค่ะ ใส่มักปีด้วยว่า <laughs> แกงพริกใส่มักปี มันมีไหนค่ะ
เข้ามาปลาร้า
มันพัดแล้วก็
มาเตื้อจุนั่นมันก็ต้องสรุปเล่าสรุปเบี้ยน แอบปวดเมื่อย เออ บ่กล้าเขา
มาแล้วเขาเมากันนี่
เขาเมานี่เนาะ บ้านหยัง
โอ้ บ่กินแล้ว
บ้านเตนนี่ก็ในหมู่นะ
เออ
พอละก้าแค่ละ
ไปตำแจ่วเลยกะ
เออ ไปตำแจ่วด้วยอันนั้นนะ
ตำแจ่วบายเข้าก็แล้วครับไหม
กับหน่อต้มใส่แล้วว่า กินยังก็ได้นี่อิ่ม
นี่ ไล่ครัวก็ไล่สถานที่ มาละ น้องล่ามาแล้ว
มาว่าง
ลุงคลขออนุญาตคนก่อนเนาะ ให้มันทั่วถึงกัน ในครัวลูกผู้ชาย แกงหมากเผ็ด
ยิ่งกินบ่ได้มัน
ยิ่งกินบ่ได้ แกงเผ็ดใส่ซี้นควาย
เหนียวจนมันหนึ่งตายละ เกลือนะ เกลือใส่ครกก่อน ตายเลย เอาเครื่องปรุงมัน
มีกะปิ เกลือ หอมขาว หอมแดง ใบขิง หัวข่า ผักอีตู่
ให้หม้อมาตำเครื่องปรุง
หมดกะ แม่นยุงกะปะนี่
หมดขันมันมาตอมอันนี้เนี่ย
นะ แท้ๆๆๆ
สุดยอดอะ
ตอมยัง
ก็นั่นน่ะ
พริกบ่ต้องใส่แล้ว มะแข่น
มะแข่น
นี่ สุดยอดเลย หั่น
เรียบร้อยครับนี่
เรียบร้อย โขลก ขาดบ่ได้ก็แม่นสาก นี่ โขลกให้ละเอียด ตำให้ละเอียด หอมแดงบ่ใส่เนาะ นี่
แล้วหน้าดำหน้าแดงเมาเบียร์
แล้วบ่
อ้าว ปิดทำอันนี้เขาก็เอาโขลกไปเอาลง แล้วแล้ว
จุทุกค่อยว่านามี 4 ไร่ ทุกค่อยบ่ยอมวัดมี 6 ไร่ โอ้ ย 4 ไร่กำลังแล้วเช้า
บ่ยอมจ่ายเต็มน่ะ จ่ายเต็มที่
บ่ มันละ 4 ไร่ ที่เรียกว่า แม่เอาอีกเหรอบ่ น้องขอ 4 ไร่สองงานเหีย มันได้ละ อีแม่ขอหื้อ 300 เดี๋ยวก็อันเป็นอย่างไรแล้วน้องเขาวัด น้องเขาเอามาโตยอยู่
น่ะ
จกวัดมี 6 ไร่
ค่อยคิดเนอะ
ฮะ
ค่อยคิดเนอะ
โอเค
ของพวกอีหมอเนาะไปคิด ถ้ามันยอมเสียสองงานแม่หันสึก นั่นแม่มี 4 ไร่ แม่เพิ่มมือแหม 300 เหรอบ่ บ่ได้ อันน้องจะวัดอีกอะ วัดมี 6 ไร่ หือ หูพองแหละ
คนไหนบ้านเต็มนะ
เพิ่นเอาข่าเผานี่ ขัวสมัยนี้ ขัวทันสมัย จี่แก๊สละ ບໍ່ດັງໄຟເປົ່າປູນໆ ຄືເມື່ອກ່ອນນະ. ບ້ານນີ້ເພິ່ນບໍ່ດັງໄຟນີ້ ແຕ່ບ້ານป้าวรนี่ดังอยู่ ເພາະลุงคลໝັ່ນເອົາຫຼົວ. ลุงคลทำงานก่อสร้างนี่ ไปบ้านหลังใดฮາກໄມ້ປອກໆແປກໆ ອັນເສດໄມ້ກໍຈະເກັບໃສ່ຖົງມາ ເອົາມາໄວ້ດັງ.
ຫຼົວມີ ບອກໃຫ້ແຊງໄປເອົາຫຼົວມາ ແກັດຖັງກໍໄດ້.
ໄດ້ ໄດ້ ພີ່
ເອົາໄປເກັບໄວ້ນີ້
ຂຶ້ນມາແລ້ວ. ເອີ ຢູ່ກຸງເທບ.
ເພິ່ນເຜົາຂ່າຢູ່ນີ້
ນະ ໄປຫານ້ອງເລີຍ.
ເຄື່ອງເພິ່ນຕຳ ອັນຫອມຂາວ ຕຳໝາກແຄນ ຕຳກະປິ ຢູ່ນີ້ຢູ່ ຢູ່ຄົກນີ້ຢູ່.
ຖ່າຍຄລິບ ໂອ້ ນັ້ນແຫຼະເນາະ ມາແຊງນີ້ ຖ່າຍຄລິບ ແກງໝາກເຜັດ
ແກງໝາກເຜັດ
ເຂົ້າແຫຼະ ເຊົ້າ ເຊົ້າ ເຊົ້າ.
ເພິ່ນຈີ່ຂ່າຢູ່ພື້ນຫັ້ນ ໄມ້ລູກມີ
ຮະ?
ຈະຕັດໄມ້ທາງຫຼັງນະ ພຽວຫຼັງບ້ານຫັ້ນນະ.
ເອີ
ໄປຕໍ່ສາຍໄຟໃຫ້ມັນເຄື່ອງ ບໍ່ຄືເພິ່ນສາຍໄຟມັນຂາດ ທາງຜິດກັນ.
ກໍລືມບອກ ບອກມັນໄປຕໍ່ອີກ ບອກມັນອີກ ລຸງລັດປ້ອມມັນຂາດ ສາຍໄຟຂາດອີກອະ.
ມື້ນີ້ເຮັດຫື້ຊິລະ
ຄ່ຳແລ້ວ
ອາບນ້ຳແລ້ວ
ອາບນ້ຳແລ້ວ ມັນໄປຍາກແລ້ວ ຂອງເຮົາກໍຂາດແລ້ວນະ ມັນກໍຂາດນະ.
ອົດເອົາໝູ່ເຈົ້າກ່ອນນີ້.
ເຂົາຕົກນ້ຳໄວ້ຢູ່ຈ້າ.
ຢູ່ນຳກັນກໍຕ້ອງຄືກັນກະ.
ບອກມັນອີກອະ ສາຍໄຟຂາດນີ້ອີກອະ ລຸງລັດປ້ອມໄມ້ມັນໂຄ່ນໃສ່ຫັ້ນອີກອະ.
ເຈົ້າ.
ບອກມັນອີກ.
ມື້ນີ້ຕໍ່ຫື້.
ອັນນີ້ຄືເຜົາຫົວຂ່າ ເຜົາຫົວຂ່າໃສ່ນຳ ຄ່ອຍໆ ຄ່ອຍໆ ຂ່າຢູ່ລຸ່ມເດ້ ມັນກໍແດກ ໄປກົດແຮງນະ ຫາງເຜິ້ງມັນຟົດຫຼາຍນະ ແກັດນີ້ນະ.
ແມ່ນ ມັນລຸເດ້ ເປັນຫູກົດໂວນ.
ໂອເຄ ຜັກຫອມກໍມີຫຍັງນີ້ ໃບຂີງ
ໃບຂີງ
ຜັກອີ່ຕູ
ຜັກອີ່ຕູ ຜັກອີ່ຕູຄືຜັກຫຍັງຈະໄດ້ ຜັກກຳກໍ ພາສາລາວ
ມີຄົນຍົນເພີ່ມອັນນີ້ນະ.
ພາສາລາວກໍຜັກອີ່ຕູເນາະ ພາສາໄທກໍໃບແມງລັກ. ອັນນີ້ຄືໃບຂີງ ໃບຂີງ ໂອ້ ສະໝຸນໄພ ແລ້ວກໍໃບໂຫລະພາ.
ອັນນີ້ມາເຮັດອັນຂຽດ
ຂຽດພູເຂົາໄຟເບອໜຶ່ງ ຕິດຕາມຊົມໄດ້ເບອໜຶ່ງ ເມນູຕໍ່ໄປຄືຂຽດພູເຂົາໄຟ ອະລ່ອຍຈັດ.
ໄມ່ຂຽດໄວ້ນີ້ ເຮັດເປັນນີ້ນະ.
ຮະໂຫຼ
ເປັນໂອ
ເປັນລຸບໆ ບໍ່? ຕົ້ມນ້ຳລວກກັນເນາະ. ໂອເຄ ນີ້ຫົວຂ່າທີ່ເຜົາຢູ່ພື້ນແກັດເນີ້ຍ ດຽວເພິ່ນຈະເອົາໄປລ້າງຊ່ວຍ ແລະ ຊອຍໃສ່.
ຊອຍຕຳ ປາດໂທ້ ຈີ່ໄໝ້ແທ້ໆ ດຳພໍອີເປັນຖ່ານ.
ເອົາລະ ອີແຫ້ງຕິດກົ້ນໝໍ້ຂ້າງ ອີໄຟໄໝ້ໝໍ້ ຄືຕົ້ມໜໍ່ຕື່ມລະ.
ຕາມສະບາຍ ເມື່ອຍອະ. ເບົາແກັສໄໝເຮົາ ເບົາແກັສໄໝ? ເບົາເລີຍ ເບົາເລີຍ. ເອີ
ເຂົາເມົາແລ້ວ ມື້ອື່ນຄ່ອຍຕໍ່ໃຫ້ມັນ.
ບອກມັນແລ້ວນະ ມັນຢູ່ຫັ້ນນະ.
ຮະ?
ມັນມາແລ້ວ
ມາແລ້ວ ມັນຫາປາເມົາແລ້ວ.
ເມົາ.
ຄືກັບແກ້ວ ສະຕັອກເຜັດກໍບໍ່ມີ ຝົນກໍຕົກ ມັນກໍບໍ່ຕ້ອງຕໍ່ ຝົນຕົກ ມື້ອື່ນເຂົາບອກມັນລັກຕໍ່ກໍໄດ້ ເຮົາຈະໄປທາງໄປນອນຫາປາ. ຕ້ອງອື່ນແມ່ນມັນລັກອີກສອງໄປຕໍ່ ຕ້ອງພັກ
ຕຳຂ່າ ຈີ່ແລ້ວເອົາມາຕຳ. ເຜັດ ໝາກເຜັດແລ້ວມາເຜັດຂ່າຕື່ມບາດໜຶ່ງເດ້ນີ້ <laughs> ເຜັດໝາກແຄນຕື່ມ.
ອາບແມ່ ອາບແມ່ ບໍ່ຄຽດນະ ຄຽດບໍ່ເຂົ້າໄຟອອກມາ ແມ່ນໄດ
ມີກາງຂົ້ວ ຄ່ອຍສຸກແລ້ວກໍໄປຂົ້ວໃຫຍ່ເຕີ.
ຮະ ຕຳຄົກຕຳຄາບຊັ້ນເນາະ. ຫັ້ນ ຕັກໄປໃສ່ຄົກແລ້ວຫັ້ນ. ເອົາແລ້ວ
ເດັດແລ້ວນີ້
ນີ້ບົດລະ ປະວອນໃຫ້ຖ້າກິນ ຖ້າຊິມ ຕຳກໍບໍ່ໄດ້ ນ້ຳອີກກະເດັນເຂົ້າຕາ.
ແຊງເຂົ້າໄປບ້ານນະ
ບົດໆເອົາ.
ໄປເມືອນອນໃຫ້ກັບເມຍມັນໄປພຸ້ນ ເມຍມັນໄປສອບກໍມາ ມັນໄດ້ຫົກ ຝົນຕົກ ມັນມາແລ້ວນະ.
ເອີ ແຊງໄປເຊເວັ່ນແລ້ວກັບດຽວ
ໄປກະ
ເຂົ້າ 9 ໂມງ
ເຂົ້າ 9 ໂມງເມື່ອຄືນ ອອກ 9 ໂມງ 8 ໂມງເຊົ້າ.
ໄດ້ໝື່ນປາຍແລ້ວກ້າແຊງເລີຍ.
ມັນໄດ້ 11,000 ກະ
ເອົາແລ້ວ ມັນອອກເຂົາ ບ້ານພະເຈົ້າເຂົາບໍ່ຊື້.
11,000 ແລ້ວມັນໄດ້ອັນ ແຄ່ 3 ເດືອນໄດ້ໂບນັດມາອອກເນາະ.
ເຂົາວ່າຈະໄປສະໝັກເຊເວັ່ນ ເຂົາເອົາ ເອົາລະກະ.
ອາຍຸເກີນແລ້ວຈ້ະ.
<laughs> ໄປຢູ່ບ້ານພັກຄົນຊະລາ.
ດຽວນີ້ເປັນຄືການຟັກຕົນເມື່ອເຂົາປູກໄປສົ່ງຄອກ.
ນີ້ປ້າ
ບໍ່ ເຂົາປູກຟັກຕົນຮູ້ດຽວນີ້ ກິໂລ 7 ບາດ 7 ບາດ. ພັດ ເດີ ເອີ ຫາຕາຍເອົາ
ເອົາເຮັດອີກອະ.
ເອີ เรามันขวดไปเลย ไปเลย นี่คือมันขว้างแล้ว เรื่องของเขาเลย
ພໍຈະເຂົ້າງານແລ້ວກໍພໍໃຈຊື້ໃຫ້ເພິ່ນກິນມາຫາເງິນເພິ່ນເນາະ.
ມີຂີງກັບຜັກອີ່ຕູ່ນະ ໃສ່ນີ້ນະ. ອໍ ໃບຂີງກັບຜັກອີ່ຕູ່. ແກງພິກຈະແລ້ວແລ້ວ ແກງໝາກເຜັດ ໜ້າກິນໜ້າແຊບ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າປ້າວອນຊິກິນໄດ້ບໍ່ ຄວາມເຜັດ.
ຖ້າພິກບໍ່ເຜັດນີ້
ຫັ້ນ
ໂອ້ຍ ກໍຈະ
ຫັ້ນ
ເກືອບຕາຍອະບອດເລີຍ.
ເອີ ກີ້
ຊີມເບິ່ງດູ.
กินหมดเหรอ
บ่เจ้าแหละ พ่อครัวอันโอซิม แซ่บพอดี
เผ็ด
<laughs> เผ็ดน่ะ เผ็ดมันก็บ่เผ็ดเท่าแจ่วกะ เรียบร้อยบ่นี่
เรียบร้อย
อื้อหือ แกงหมากเผ็ด แกงพริก เรียบร้อย แกงพริก มื้อนี้ใส่ผักเข้ากินซุ่มกัน